สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม หกห้า ผมอยู่ที่โรงแรมป่าตองเบฮิล จังหวัดภูเก็ตนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาคุย ถึงประเด็นที่ได้มีการสืบพยานไปแล้ว ว่าคดีเนี้ยการสืบพยานเนี่ยของฝ่ายโจทก์เนี่ยรู้สึกมันจะกระโดดไปโดดมานิดหน่อย แล้วทนายจะวิเคราะห์ให้เห็นนะครับว่า พยานที่เหลือเป็นยังไง เท่าที่เรารู้และรับทราบนะครับว่า พยานคนแรกก็คือ แม่ของน้องชมพู่ ต่อมาก็ เด็ก เด็กสี่คน ก็คือลูกของลุงพลสอง แล้วก็ลูกของน้าหนึ่งแล้วก็ สดิ้งหนึ่ง ก็เป็นสี่ หลังจากนั้นก็โดดไปสืบที่พระ พระสองลูก ต่อมาก็ไปสืบที่ แอดบัตซึ่งเป็นผู้ที่พบ ร่างน้อง ชมพู่ คนแรก หลังจากนั้นก็ส่งกลับมาสืบที่ คุณแตงโมที่เรารู้จักนะครับส่วนพยานที่เราไม่รู้จักก็ ก็ ก็ไม่สามารถเอ่ยนามได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามข่าว ทนายก็เลยเอามานำเสนอ แต่เราจะเห็นว่า พยานทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ทุกวันเนี่ยก็ไม่มีใครยืนยัน เกี่ยวกับ เจอ ลุง ในบริเวณที่เกิดเหตุในเวลาช่วงที่น้องหายนะครับและรวมทั้ง ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ล้านเปอร์เซ็นต์ว่า ลุงพลกับป้าแตน ได้ไปบริเวณที่พบร่างน้องก่อนที่จะมีการเจอเมื่อวันที่สิบสี่ตอนประมาณหนึ่งทุ่ม แต่ แต่ที่เรารู้ก็คือพยานโจทก์ในคดีเนี่ยที่กำหนดไว้เนี่ยรู้สึกตอนแรก จะหกสิบหรือแปดสิบปากเนี่ย มีการตัด มีการตัด ซึ่งพยานที่ตัดเนี่ย ทนายก็ฟันธงเลยนะครับถ้ามาสืบมาสืบทุกคนก็จะต้องให้การตามที่เคยให้การต่อ ตำรวจไว้ก็คือ ไม่สงสัยลุงนะครับแล้วก็ ลุงอยู่ว่าใครอยู่ว่าใคร ก็แสดงว่า พยาน ดังนั้นพยานเหล่านั้น ต้องเป็นประโยชน์ต่อลุงแน่แล้วฝ่ายอัยการเนี่ยก็คงจะพิจารณาแล้วว่า ถ้านำมาสืบแล้วอาจจะไม่เป็นผลดีต่อฝ่ายโจทก์ ก็โดยหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่นะครับตอนนี้มันก็ต้องฝ่ายโจทก์ฟ้องแล้วก็ต้องพยายามหาทางที่ชนะคดี ก็เลยจำเป็นต้องตัดทิ้งไปโอเคเราไม่ว่ากันนะครับนั่นคือวิธีวิธีการนะครับในการทำคดีเพราะในคดีในศาลเนี่ยมันมีทั้งข้อเท็จและก็ข้อจริง แล้วพยานก็ไม่ได้ว่าจริงทั้งหมด พยานทุกคนก็เบิกความจริงบ้าง ผสมมั่วบ้างเท็จบ้าง แล้วแต่ว่าจะจับได้ไม่ได้ แล้วแต่จะเชื่อถือได้ขนาดไหนนะครับในคดีทั่วๆไปนะครับ ทนายหมายถึง แต่คดีคดีเนี้ยท่าน พยานก็คงจะพูดไปตามความเป็นจริงเพราะว่าเป็นคนบ้านนอกแล้วก็เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะศาลถ้าคนต่างจังหวัดเนี่ยถ้าพูดถึงศาลปุ๊บทุกคนจะเชื่อมั่นเชื่อครับเชื่อว่าศาลเนี่ยจะให้ความเป็นธรรม กับประชาชนได้ทนายก็ ที่เป็นทนายมาจะเลิกอยู่แล้วนะครับก็เชื่อมั่นในกระบวนการของศาลสูงสุดเลยนะครับ โอเคครับแต่ว่าเรามาพิจารณาดู ให้ลึกๆนะครับ ถ้าถ้าสืบกันทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีพยานที่ออกข่าวอยู่ในข่าวที่ขาดหายไป เช่น คุณดอน นะครับแก๊งต้นจำปา แล้วก็ช่างโด่งช่างวาซึ่งช่างโด่งช่างวาเนี่ยน่าจะนำมาสืบมากที่สุดเพราะอยู่ใกล้ชิด กับบริเวณที่น้องหายมากที่สุดและเพราะว่ากำลังใส่ไม้อยู่บริเวณบ้านของ แอมหรือพิษณุพร แต่ว่าแล้วก็รู้สึกจะมีสองในหนึ่งนะครับไม่รู้คนไหนที่บอกว่าเห็น ฝ่าย ชาย ชายคนหนึ่งกันแล้วกันนะครับเราก็รู้หมายถึงใคร อยู่บริเวณบ้านของตนเองในเวลารู้สึกว่าแปดโมงเศษ ไปถ้าไปฟังแล้วเนี่ยก็มันก็จะไปเจือสมกับที่ช่างดอนเออคุณดอนเนี่ยครับบอกว่าขับรถสวนเมื่อประมาณเก้าโมงยี่สิบสองแล้วก็แก๊งต้นจำปาก็เคยให้ข่าวกับสื่ออรุณอมรินทร์หรือไทยรัฐเนี่ยว่า รู้ว่าน้องหายเนี่ยประมาณถ้าเก้าโมงเก้าโมงซึ่งซึ่งฝ่ายตนเองที่จะรู้เนี่ยเพราะว่ามีการตามหากันไปแล้วพักหนึ่ง คือแก๊งต้นจำปาเป็นเด็กเข้ามารู้ทีหลังที่สุดแต่ขนาดรู้ทีหลังสุดก็คือเวลาประมาณเก้าโมง นะครับเก้าโมง ดังนั้นเนี่ยมันก็ถ้าเอา แก๊งต้นจำปามามามาเป็นพยานเนี่ย เวลาหายมันก็ยิ่งชัดเจนเพราะว่าขนาดคุณรู้เนาะเด็กๆพวกนี้รู้ช้าที่สุดเลยก็ยังเก้าโมง นะฮะส่วนช่างโด่งช่างวาเนี่ยทนายก็ ก็ไม่รู้ว่าเขาเคยให้การยังไงเพราะว่าเงียบที่สุด แล้วแต่ว่ามันยังมีคนหนึ่งที่มันหายสาบสูญไปเนี่ยที่ว่า ในบ้านของที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็ยอมรับว่า มีญาติเป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมาต่างมาต่างหมู่บ้านแล้วก็มานอน ค้างคืนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพยานคนเนี้ยปัจจุบันเนี่ย หายไปไหน ข่าวข่าวว่าไปเฝ้าต้นมะม่วงเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยอะไรไป นะครับเพราะว่ามันอาจจะรู้อะไรมากเกินไปแล้วก็เห็นว่า เก็บไว้แล้วก็อาจจะเป็นภัยต่อใครในอนาคตก็เลยจำเป็นต้องเอา เอาไปเอาไปฝากไว้ที่รากมะม่วง ซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นข่าวนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามาสืบกันอย่างที่ทั้งหมดในหมู่บ้านเนี่ย ถ้าเอามาสืบกันจริงๆเนี่ย มันจะเห็นคนในหมู่บ้านที่พิรุธ พิรุธพิรุธมากฝ่าลุงกับป้าเนี่ยเยอะหลายคนเลยครับ หลายคนเลยครับ ที่อยู่ในข่าย น่าจะสงสัยมากฝ่าลุงแต่ว่าทำไม กระบวนการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยจึงไม่ได้พุ่งเป้า พยายามรวบรวมพยานหลักฐาน วิ่งเข้าหาลุง โดยโดยอย่างที่ทนายพูดเนี่ย ถ้ามันมีประจักษ์พยานเนี่ยมันไม่มันไม่ปล่อยมันเป็นปีแล้วครับ จนไปเชื่อมอะไรกันมันก็ไม่รู้เส้นขนเส้นผมแล้วป้าแตนอยู่ดีๆก็ เส้นขนเส้นผมแล้วก็ตกตกเป็นผู้ต้องหา ทำลายหลักฐานก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาชันชันสูตร ซึ่งมัน มันทำให้หลายคนเนี่ยย้อนแย้งว่ามันเรื่องเกิดเกิดขึ้นกับป้าแตนได้อย่างไร แล้วส่วนคดีของลุงเนี่ยจากคดีอะไร ทอดทิ้งหน่วงเหนียวทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าขวบ แล้วก็พรากผู้เยาว์อะไรพวกเนี้ยกลายเป็น อะไร ทำให้น้องเสียชีวิตโดยเจตนาอะไรซึ่งซึ่งคนมันก็ดูแล้วมัน มันก็ เหมือนกับไม่ค่อยมีใครยอมรับได้อะ โดยเฉพาะที่ เอฟ ซี ที่ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ ทนายเชื่อว่ามันจะเป็นลักษณะนั้น โอเคนะครับวันนี้ทนายก็เอาภาพถ่ายของโรงแรม มา มานำเสนอนะครับจริงๆปกติทนายจะไม่ค่อยนำเสนอสถานที่ทำงาน เพราะว่าบางคนชอบเอาทนายไปบูลลี่ว่าโอ้ยไม่มีใครจ้างบ้าง ไม่มีงานทำบ้าง ทนายจะขอบอกเลยนะครับว่า ป่าตองนี่เป็นดินแดนที่ ค่าใช้จ่ายเนี่ย พอๆกับสีลม พอๆกับเพลินจิต ศูนย์กลางของกรุงเทพเลยนะครับ คุณมีร้อยหนึ่งเนี่ยคุณไปกินข้าวในมื้อเดียวนะครับสั่งริมถนนนะฮะแต่ถ้าเรามานั่งตามห้องอาหารเนี่ยคุณจะต้องพก พกมากกว่านั้นเป็นสิบเท่า ยี่สิบเท่า อย่างทนายทานคนทานคนเดียวนี้นะครับถ้า ถ้าประหยัดประหยัดมื้อหนึ่งก็ก็ต้องเป็นร้อยแล้วครับหมายถึงว่าไปสั่งตรงก๋วยเตี๋ยวทาน แต่ว่าอันนี้ทนายมีเรื่องนิดนึงนะครับอยากจะพูด พอดีโรงแรมเนี่ยเมื่อประมาณเดือนเมษายนเนี่ย มี เอาท่านหนึ่งกันแล้วกันนะทุกคนก็รู้ครับมาทำคลิปที่โรงแรมเรา แล้วปรากฏว่า กลายเป็น โรงแรมก็เกิดปัญหาขึ้น เพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิด แต่ตอนนี้ ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าก็ยังมีการ ขู่ขู่มาจากญาติคนหนึ่งของ ของคนนั้นนะครับที่เคยมาทำคลิปและเกิดปัญหา ว่า ยังจ้องที่จะเล่นงานโรงแรมนี้อยู่นะครับซึ่งไม่รู้ว่า มันคิดอะไรกันอยู่แต่ทนายไม่ไม่ไม่ถือแล้วครับก็เป็นสิทธิ์ของเขาจะคิด แต่เรื่องเนี้ยทนายก็รายงานไปยัง ในหุ้นส่วนทั้งหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ แล้วก็ รายงานไปยัง ฝ่ายรักษาความปลอดภัย ซึ่งมี อยู่ในความดูแลของทนายเนี่ย แล้วก็หลายๆส่วนเนี่ยซึ่ง เอาพูดง่ายๆเลยนะครับ ออยู่ในสถานบันเทิงที่ทนายดูแลนี่นะครับ ซึ่งหลายคนก็มองแล้วว่า ไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาอีกแน่นอนเพราะว่าเขาเนี่ยเสียหายมาก แล้วลูกน้องของทนายนี่นะครับ ร้อยคนน่ะสมมุติว่าร้อยคนเนี่ยแต่นี่มันมีเป็นพันนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับมาจาก คนที่ชีวิตผิดพลาดไปแล้ว แล้วก็ขอโอกาส นะครับขอโอกาสขอโอกาสกลับตัวเป็นคนดีเพื่อทำมากินเราก็ให้โอกาส แต่ว่าสิบคนเนี่ย จะกลับตัวได้ประมาณแปดหรือเก้าคนแต่อีกคนหรือสองคนก็อาจจะกลับตัวไม่ได้แต่พวกที่กลับตัวไม่ได้เราบางครั้งเราก็ให้เขาพิจารณาตัวเองออกไปอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนรู้ว่าทำไม่ได้ก็ถอยออกไป ดังนั้น ทนายก็ อยากจะฝากไปถึงใครก็แล้วแต่นะครับ ที่จ้องที่จะมา ทำให้เกิดปัญหา นั่นน่ะท่านอาจจะต้องเห็นแก่คนอื่นบ้างนะครับ เห็นแก่คนอื่นบ้างนะครับเขาต้องทำมาหากินนะครับ เขาคงไม่ยอมให้เกิดการรังแกง่ายๆถึงสองครั้งสามครั้งแน่นอนเนื่องจากเขาเป็นนักรบ นักรบชาวใต้นะครับทนายพูดแค่นี้นะครับโอเคครับขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญ คิดและหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการครับ อันข้างบนนั้นนะครับคำว่าภูเก็ตไทยแลนด์ คงจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะคงจะมองไม่ชัดอันนั้นเป็นตึกใหญ่เลยนะครับแต่นี่ทนายถ่ายไกล ส่วนในวงกลมเนี่ยเป็น สิบสองราศี ตามหลักฮวงจุ้ย แล้วมีบ่อน้ำอยู่ตรงกลาง นะครับแล้วตอนนี้ ก็เริ่มพอมีแขกเข้ามาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์เราก็ลุ้นอยู่ว่าปีนี้เราจะจะเป็นยังไงเศรษฐกิจจะไปได้ไม่ได้ นะครับโอเคขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญคิดระวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทนายด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านครับ